ลองทำชาบูในหม้อหุงข้าว
จะเป็นยังไงจะกินได้ไหมไปลองดูกัน
สวัสดีค่ะชาว Feyroon channel คือเฟิร์นไปเห็นเขาทำชาบูในหม้อหุงข้าว
สายทดลองและสาย
กินอย่างเราจะพลาดได้ยังไง
เครื่อง
พร้อมแล้วน้ำซุปพร้อมขอเบอร์หัวเชื้อชาบูน้ำดำมาสดๆร้อนๆเลยค่ะนี่เขาไม่มีผงชูรสไม่มีน้ำตาลไม่มีวัตถุกันเสีย
เปล่า เพิ่งได้ บ้าน
และที่สำคัญไม่เจือสีสังเคราะห์ด้วยนะคะ
วาย
ว่าก็ว่าเธอแค่เปิดฝาก็คือหอมเลยทำชาบูในหม้ออันดับแรกนะคะ
แล้ว
ใส่น้ำซุปลงไปก่อนซอสในอัตราส่วน1:10แต่เฟิร์นขอกะกะแล้วกันนะ
เท เสร็จ
แล้วก็ใส่เครื่องใส่ผักตามลงไปเลย ทุกคนคิดว่าทำชาบูในหม้อหุงข้าวจะเป็นยังไงลองคอมเมนต์กันมานะคือกินได้ปกติ2กินไม่ได้หรอก
หนึ่ง
อย่าเพิ่งแอบดูเฉลยนะจ๊ะผักพร้อมหมูพร้อมก็ปิดฝาแล้วรอเวลาได้เลยจ้า
ใส่ หุง
ข้าวปกติได้เลย และแล้วก็เสร็จแล้วจ้า
แค่
เปิดฝากลิ่นก็ตีขึ้นมาเลยงงมากใดๆคือกลิ่นน้ำดำคือหอมมากสรุปเลยนะคะทำชาบูในหม้อหุงข้าวคือทำได้ที่สำคัญไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะ
ส และ
น้ำซุปน้ำดำคือโคตรอร่อยซุปเขาจะเข้มข้นและที่สำคัญคือหอมอันนี้คือเรื่องจริงเลยเหมาะกับสายชาบูมากๆต้องมีติดบ้านไว้เลยนะคะแค่ใส่หมูใส่ผักแล้วก็ชาบูน้ำดำของ
น้ำ ค่ะ ค่ะ
Kiddy Food ก็คือจบเลยเด็กๆทานได้ปักตะกร้าไว้ให้แล้วไปลองทานกันดูนะคะ
ค่ะ